บริบทของทางภาคใต้ก็จะเป็น สี่สามจังหวัดภาคใต้ก็เป็นบริบททางศาสนา ซึ่งภาพภาพบวกกับภาพลบเนี่ยเราจะพบคู่กัน ภาพบวกก็คือการใช้อิทธิพลของศาสนา ซึ่งส่วนใหญ่ประชาชนจะมีความเคร่งครัด ก็จะมองว่าพฤติกรรมทางเพศ ที่ นอกสมรสเนี่ย เป็นพฤติกรรมที่สังคมไม่ยอมรับ นะก็ อาจจะให้คล้ายๆกับ การดูแลใกล้ชิดหน่อย มันก็เลยเป็นคำตอบว่าทำไมอัตราการตั้งครรภ์ในวัยรุ่น ของจังหวัดภาคใต้เนี่ยจะต่ำกว่า ค่ามาตรฐานของประเทศ
อืม
แต่อย่างน้อยที่สุดเนี่ย ถึงแม้มันจะจะต่ำมันก็ยังมีการลักลั่นระหว่างอำเภอ เช่นในอำเภอเมืองก็จะสูง
อืม
อำเภอรอบนอกก็จะต่ำที่เราไปคิดว่ามันต่ำเราก็เลยสบายใจ
อืม
ว่ามันต่ำกว่าค่า เป้าหมายของประเทศไปแล้วแต่จริงๆแล้วเป้าหมายประเทศคือการลดครึ่งหนึ่งก็หมายความว่าทุกทุกแห่งเนี่ยต้องเอาพื้นฐานของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เป็นตัวตั้งแล้วก็ลดลงไปครึ่งหนึ่งนะฮะ
อืม
ทีนี้ อิทธิพลของศาสนาจะมาช่วยในแง่ที่ว่า ครอบครัวเข้มแข็ง แล้วก็ดูแลลูกได้ดีแต่ภาพที่เป็นลบ
อืม
ก็คือคำสอน ถ้าหากว่าสอนในการป้องกัน ก็ดีไปแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เขาเรียนรู้ในหลายๆประเทศก็คือความรู้เรื่องเพศศึกษา
อืม
ถ้าเรามีพื้นความรู้ด้านนี้เราจะป้องกันตัวได้ดีขึ้น แต่การเรียนการสอนเพศศึกษาใน โรงเรียนแถบภาคใต้ซึ่งมีอิทธิพลศาสนาเนี่ยเข้ามา ครอบคลุมอยู่เนี่ยมันอาจจะทำให้ แนวทางการสอนเนี่ยมุ่งไปที่ การงดเว้นเพศสัมพันธ์
อืม
ซึ่งในสังคมจริงๆตอนนี้เราพบว่าการสอนทำนองนั้นไม่ค่อยได้ผล
อืม
นะก็อาจจะต้องให้ผู้ ทำโครงการต่างๆเนี่ยได้เปลี่ยนเขาใช้คำว่าเป็น mindset
อืม
ให้มองว่ามันมีโอกาสได้ที่ถ้าคนส่วนใหญ่เนี่ยอาจจะยึดมั่น ในเรื่องของพฤติกรรมที่ที่เหมาะสมนะของสังคม แต่ก็จะมีคนอีกส่วนหนึ่งซึ่งได้รับผลกระทบและคนส่วนนี้จะถูกตัดออกจากสังคมไป แล้วก็เด็กที่ตั้งครรภ์ขึ้นมาซึ่ง ซึ่งถือว่าจากอิทธิพลของสื่อต่างๆก็จะได้รับผลกระทบรุนแรงกว่าที่อื่น
อืม
นะเพราะสังคมไม่ยอมรับ
อืม
นะซึ่งกรณีเช่นนี้เนี่ย สิ่งที่ทาง ชุดของทีมงานที่มาดูงานเป็นห่วง ก็คือว่า เรายอมรับว่าการป้องกันใช้ได้ แต่การแก้ไขปัญหาเนี่ย อาจจะต้องมาดูเนื้อหาของมันว่า จะใช้บริบทอะไรที่จะเข้าไป เข้าไปแก้ปัญหาเรื่องนี้เช่น ถึงแม้ว่าจะคลอดแล้วมีความปลอดภัย แต่ว่าตกตกงานหมายถึงว่าไม่มีความรู้
อืม
ต้องออกจากโรงเรียน อย่างเป็นต้นซึ่งถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยถ้าเป็นพื้นที่อื่นความยอมรับจะสูง
อืม
ก็โอเคมาเราก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของสังคมแต่ถ้าเราไปมองว่าเป็นเด็กไฟต่ำเราก็จะต้อง
อืม
ทำให้เด็กพวกนี้ได้ผลกระทบรุนแรง ซึ่งก็เท่าที่คุยกันเขาก็เข้าใจ